สวัสดีครับ ชาวพฤษภชาวราศีกันย์ ชาวราศีตุลชาวราศีพิจิก ชาวราศีมังกร และก็ชาวราศีมีนนะครับ นี่คือคำพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 16 ถึง 1 มีนาคม 2565 ว่าในช่วงครึ่งเดือนดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยครับสำหรับดวงชะตาของท่านทั้ง 6 ราศีชาวพฤษภกันย์ตุลพิจิกมังกร และก็มีนเนี่ยนะครับในช่วงตั้งแต่ 16 ถึง 1 มีนาคม 65 เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะรู้สึกว่าเหงาครับมันเหมือนมันโดดเดี่ยวมันอยู่คนเดียวเลยนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเนี่ยรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ไม่ว่าจะเป็นน้อยอกน้อยใจที่เคยช่วยเพื่อน เคยช่วยญาติพี่น้องไป แต่วันนี้คุณมีความทุกข์คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจ คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวครับเหมือนช่วยคนอื่นตลอดแต่ถึงเวลาตัวเองรู้สึกได้เลยว่าเพื่อนฝูงคนสนิทห่างเหินไป แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเข้าใจคุณสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นแค่ในระยะนี้นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีเรื่องที่ต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักคุณจะรู้สึกว่าจมความทุกข์คุณจะเก็บตัวไม่ค่อยมีความสุขเบื่อหน่ายในชีวิตการงานทำงานอยู่ก็อยากออกคบกับแฟนก็อยากเลิกมันเหมือนเบื่อเบื่อมันรู้สึกว่าทุกข์ใจบอกใครไม่ได้นะครับด้านการงานเนี่ยนะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณเหน็ดเหนื่อยมากเลยนะครับแต่ผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับบางทีก็คิดอยากจะออกส่วนคนที่ทำอะไรอยู่ก็อยากจะเปลี่ยนนะครับอารมณ์ช่วงนี้จะค่อนข้างเศร้าหมองไม่ค่อยสดใสซึ่งต้องบอกคุณเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยหัวนอนหรือว่าตรงตำแหน่งเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยคุณตรงนี้คุณต้องไปดูเลยนะครับว่าหนึ่งเลยนะครับบ้านของคุณมันมีพวกระบบไฟหรือจะเป็นหลอดไฟหรือระบบไฟมันพังมันเสียอยู่หรือเปล่านะครับหลอดไฟติดติดดับๆหรือเปิดไม่ติดหรือเปล่าถึงแม้จะเป็นห้องที่คุณไม่ใช้ต้องรีบเปลี่ยนนะครับและที่สำคัญกระจกที่มัวที่หมองที่แตกที่ร้าวห้ามเอามาใช้เด็ดขาดนะครับจะทำให้ดวงชะตาราศีของคุณเองไม่ดีนะครับในช่วง 16 ถึง 1 มีนาคมนี้นะครับคุณเองจะมีโชคถ้ามีเรื่องเสียใจเศร้าใจในวันที่ลอตเตอรี่ออกถ้าตอนเช้าขึ้นมาเลยนะครับคุณมีเรื่องการถูกคนอื่นต่อว่าต่อขานอะไรก็แล้วแต่เกิดปุ๊บคุณมองนาฬิกาเลยครับเวลาและวินาทีจะนำโชคให้คุณเป็นตัวเลขอันนี้ชัดเจนมากนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณจะมีอารมณ์สับสนงุนงงคุณจะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมง่ายๆเพราะฉะนั้นครับในช่วงนี้จะทำอะไรคุณต้องละเอียดรอบคอบอย่าไปเซ็นสัญญาอย่าไปทำอะไรให้มันโลภใครชักชวนไปทำอะไรคุณอย่าโลภแล้วกันตรงนี้นะครับระมัดระวังปัญหาอุปสรรคหรือว่าภัยที่เกิดขึ้นในช่วงตอนกลางคืนนะครับแต่คุณเองมีโอกาสจะได้ไปยังสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมความเชื่อหรืองานมงคลอะไรต่างๆตรงนี้เป็นไปได้ด้วยนะครับระยะนี้คุณจะมีการติดต่อสื่อสารกับคนหลายกลุ่มมากๆเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับตรงนี้ต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับเพราะว่าปัญหาความยุ่งเหยิงอารมณ์ใจร้อนของคุณนั้นจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวข้องกับคนในวงงานหรือเพื่อนที่ทำงานนะครับมีเกณฑ์การเดินทางในระยะนี้แต่อย่างที่บอกครับระวังโรคระวังภัยไว้นิดหนึ่งกันละกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะโยกย้ายถิ่นฐานบ้านเรือนที่อยู่หรือการงานนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสอย่างชัดเจน มากแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับระมัดระวังอารมณ์ร้อนเพราะคุณเป็นคนที่ใจร้อนจุกจิกบางทีโมโหง่ายจะทำให้คุณมีปัญหาทะเลาะกับคนรอบข้างมีเรื่องผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่อารมณ์ในจังหวะนี้ครับคุณจะรู้สึกว่ามันหงุดหงิดมันขั้นเนื้อขั้นตัวอย่างไรก็ไม่รู้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับระมัดระวังเรื่องอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายไม่คงที่เดียวดีเดียวร้ายจะขี้หงุดหงิดมากกว่าปกติในช่วงนี้นะครับใครทำอะไรก็จะรู้สึกขัดหูขัดตาไปหมดเลยนะครับตรงนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณเองมีเกณฑ์จะได้รับโชคจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคุณจะมีเกณฑ์การได้รับความสุขกายสบายใจมีโชคลาภจากครูอาจารย์จากผู้ใหญ่ที่นับถือเป็นจังหวะที่การเงินจะเริ่มคลี่คลายจากที่มีปัญหาตอนนี้ดีขึ้นชัดเจนเลยนะครับแต่ให้ระวังการถูกนินทาว่าร้ายจากบุคคลใกล้ตัวนะครับคุณอาจจะพบเจอว่าเพื่อนคุณญาติคุณเพื่อนสนิทคุณคนที่นั่งไกลๆคุณเอาคุณไปนินทาเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องระวังโดยเฉพาะคำพูดตัวคุณเองเพราะคุณจะเหน็ดเหนื่อยด้านคำพูดเอกสารที่คุณทำไปการยื่นขออะไรต่างๆอาจจะล่าช้าแต่สำเร็จและที่สำคัญนะครับอย่าพูดตรงผงผางและอย่าไปแซวใครอย่าไปแขวะใครมันจะนำความเดือดร้อนให้คุณในภายหลังแน่นอนนะครับและบางทีคุณหวังดีเนี่ยแต่เขากลับมองความหวังดีของคุณเป็นเรื่องร้ายไปซะอย่างนั้นเลยนะครับถ้ามีคนเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะครับอย่าได้พยายามไปคบกันอย่างรวดเร็วตรวจสอบให้ดีเช็คให้ดีครับเพราะมันจะเห็นผิดเป็นชอบได้คนนั้นอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้แต่เขาปากหวานหรือว่าเขาอาจจะมาในเชิงน่าสงสารแต่จริงๆแล้วอาจจะหวังอะไรจากคุณตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับถึงแม้ชีวิตในช่วงนี้จะสับสนวุ่นวายไม่เป็นไปอย่างที่คิดและมีเรื่องพลิกผันตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วคุณเองจะประสบความสำเร็จและมีโอกาสมีโชคมีลาภในช่วงนี้อย่างชัดเจนแน่นอนทีเดียวเลยนะครับสำหรับเลขมงคลในช่วงวันที่ 16 ถึง 1 มีนาคม 2565 นะครับ3ตัวได้แก่ 289 แล้วก็ 360 ครับส่วนคู่จับกันก็คือ 3 7 2 0 3 5 1 0 0 4 และก็ 03 ลองสลับกลับกันดูจะนำโชคให้กับท่านในช่วงนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถนำไปปรับใช้ให้ดวงชะตาของท่านดีและก็มีความสุขนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆตลอดไปจากใจkritconfirmครับ ก่อนจากกันนะครับkritconfirm มีสิ่งดีมามอบนะครับนี่คือนาฬิกาkritconfirm รุ่นเหนือดวงนะครับราคาเพียง 1,999 บาทนะครับด้านหน้านี่ครับจะมียันปากวนหรือกระจกแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นกระจกที่เรียกได้ว่าคนจีนเชื่อในด้านการแก้สิ่งอัปมงคลแก้อาถรรพ์กันผีกันสิ่งอัปมงคลต่างๆได้เลยนะครับด้านหลังก็มียันมหาอุดสุดยอดดวงดีตามหลักโหราศาสตร์ครับและมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเป็นคาถาเงินล้านด้วยนะและที่สำคัญครับท่านใดที่สั่งซื้อในราคา 1,999 บาทตอนนี้เลยนะครับเอาไปเลยครับพระขุนแผนของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะฮะปลุกเสกเดี่ยว2วาระเลยนะครับมูลค่า 599 บาทนี่ให้ไปเลยนะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อนาฬิการุ่นพิเศษโคตรเศรษฐีนะครับในราคา 12,000 บาท รับไป 2 อันมีหลวงพ่อปานรุ่น 2 ให้ด้วยเลยนะครับต้องบอกว่าท่านใดที่อยากจะหาของเสริมดวงในช่วงปีใหม่นะครับหรือนำไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าจะมอบรางวัลให้กับตัวเองอย่าลืมนาฬิกากริดคอนเฟิร์มวอชนะครับราคาเพียง 1,999 บาท สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ